ที่เราได้รู้แล้วอย่างแน่ชัดนะคะคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่เนาะคือน้องฝ้ายน้องโยโกะที่เราสงสัยกันมาตลอดนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจากแถลงการของทางค่าย Nine Star Studio นะคะตัวน้องโยโกะเองเนี่ยได้มีการเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวน้องฝ้ายกับน้องโยโกะนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไรนะน้องได้มีการพูดนะคะในช่วงต้นของการแถลงการนะคะว่าน้องจะพูดถึงเหตุการณ์นี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่จะมีการพาดพิงไปถึงพี่ฝ้ายนะคะซึ่งเป็นคนที่โยเนี่ยเคารพและรักมากซึ่งงานที่ได้เจอกันงานสุดท้ายก็คืองานวิดีโอคอลนะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยแทบไม่ได้คุยกันเลยซึ่งพี่ฝ้ายได้บอกว่าเราจบกันด้วยดีแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตซึ่งโยก็เห็นด้วยและตรงนี้นะทุกคนที่เราสงสัยกันมาตลอดตรงนี้น้องโยบอกว่ายอมรับค่ะว่าโยเนี่ยเคยชอบพี่ฝ้ายจริงๆมันเคยเกิดขึ้นจริงนะคะที่ทุกคนเห็นว่ามันดูจริงเนี่ยคือเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนั่นเองซึ่งตอนนี้ทุกอย่างได้จบลงแล้วนะคะก็เลยได้ถอยออกมาซึ่งน้องโยก็ได้บอกว่าตอนที่มีการสัมภาษณ์เรื่องของความสัมพันธ์เช่นมีใครถามว่าเป็นพี่น้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องโยว่าน้องเนี่ยไม่ได้ตอบเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยากเป็นก็คือไม่ได้คิดว่าเป็นพี่น้องนะคะแต่ว่าคิดมากกว่าเป็นพี่น้องนั่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนความรู้สึกนะคะมาเป็นพี่น้องในวงการแทนซึ่งน้องโยเนี่ยก็ตอบตามความรู้สึกนะตอนนั้นมาตลอดสำหรับพี่ฝ้ายนะคะก็จะยังเป็นคนที่โยรักมากและเคารพมากๆและที่พี่ฝ้ายบอกว่าพี่ฝ้ายไม่เคยทิ้งใครก่อนใช่ค่ะพี่ฝ้ายไม่เคยทิ้งใครก่อนและโยเองก็ไม่เคยทิ้งใครก่อนเหมือนกันแต่เราไม่สามารถบังคับให้ใครอยู่ต่อไปได้รวมถึงไม่สามารถบังคับให้ใครออกไปได้เหมือนกันทุกคนเคารพการตัดสินใจของกันและกันนะคะไม่มีใครแยกคู่กันได้ถ้าหากว่าไม่ได้อยากที่จะแยกจากกันส่วนเรื่องที่มีแฟนๆอยากจะให้ออกจากค่ายอะไรอย่างนี้นะคะน้องโยก็ได้บอกว่าจะให้หนูออกไปทำอะไรคือผู้ใหญ่เนี่ยได้ให้โอกาสตรงนี้มาแล้วถ้าไม่มีโอกาสตรงนี้เราก็คงไม่ได้รู้จักกันเนาะแล้วน้องโยโกะก็ได้ย้ำนะคะว่าไม่เคยมีสักครั้งที่พี่ฝ้ายคิดร้ายต่อหนูและหนูคิดร้ายต่อพี่ฝ้ายก็คือไม่มีเลยที่ทั้งคู่จะคิดร้ายต่อกันนะคะทุกคนเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปเนาะคือต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราชิปคู่จริงกันมาตลอดนะคะทุกคนความรู้สึกของน้องน้องบอกว่าน้องรู้สึกชอบพี่ฝ้ายจริงๆนะคะทุกอย่างเกิดขึ้นจริงและที่ทุกคนเห็นว่ามันเรียวมากๆนะคือมันคือเรื่องจริงนะอันนี้ก็อย่างที่น้องบอกนะว่าให้เคารพการตัดสินใจของน้องแล้วก็ตอนนี้นะอยากจะบอกว่าทุกคนคือระหว่างน้องเนี่ยได้จบลงแล้วนะแล้วทุกคนเขาก็ให้มันจบลงไปด้วยดีเนาะเราเองก็เป็นแฟนคลับนะเอาเป็นว่าเรา support ความรู้สึกของน้องฝ้ายน้องโยโกะทั้งคู่ละกันนะทุกคนส่วนอนาคตเราไม่รู้จริงว่าทั้งคู่จะได้มีโอกาสได้ วนกลับมาเจอกันอีกไหมนี่เราไม่รู้จริงขอไม่กดดันขอไม่แบบแสดงความคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้ละกันเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องฝ้ายและน้องโยโกะนะคะผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากตรงนี้ไปเนาะแล้วก็จะบอกว่าขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาที่มาฮีลใจในช่วงเวลาต่างๆที่ผ่านมาด้วยกันจะบอกว่ารู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นความน่ารักขอบคุณที่มาชุบชูใจให้เราได้ ทุกๆวันที่ผ่านมาที่แบบเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆได้ดูน้องได้ยิ้มได้นะคะตอนนี้ขอเป็นรอยยิ้มให้น้องๆบ้างนะทุกคนให้น้องได้สบายใจกันบ้างนะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะคอย support กันต่อไปเนาะทุกคนได้ดูช่วงนี้เหมือนกันไหมเรามาเม้าท์มอยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวอีฟอ่านเหมือนเดิมค่ะ